รอพี่นานไหมวี
อ้าวพี่เชษฐ์ ไม่นานแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยววีไปเรียกเด็กสั่งอาหารเลยนะคะ
<laughs> ไม่ต้องหรอก พี่สั่งไว้ให้หมดแล้ว ก็แต่ก่อนเรามาร้านนี้กันอยู่บ่อยๆอ่ะ วีจำไม่ได้เหรอ
แต่เรื่องมันก็นานมาแล้วนะคะพี่เชษฐ์ยังจำได้อีกเหรอคะ
เป็นเรื่องของวีอ่ะ พี่ไม่ลืมหรอก นี่แต่ก่อนนะนะวีไม่ค่อยยอมออกจากบ้านเลยกว่าจะให้วีออกจากบ้านได้แต่ละครั้งเนี่ย พี่เหนื่อยแทบแย่
พี่เชษฐ์ก็รู้นี่ค่ะว่า วีเป็นแค่ลูกเมียน้อยอะค่ะ ไม่ได้มีชีวิตที่มีอิสระที่จะทำอะไรตามใจตัวเองได้อะ วีก็ต้อง รอขออนุญาต
วีคงจะอึดอัดมากเลยนะ ที่โดนวาเขาบังคับแบบเนี้ย วีเคยคิด เคยคิดโกรธวาเขาบ้างหรือเปล่า
ถึงพี่วาเขาจะร้ายกับวีแต่ แต่พี่วาก็เป็นพี่สาวคนเดียวที่วีรักนะคะ วีไม่เคยโกรธหรอกค่ะ
พี่ดีใจนะ ที่วีคิดให้อภัยวาเขาอะ เพราะเขาจริงๆแล้วอะ วาเขาก็ น่าสงสารอยู่นะ
น่าสงสารเหรอคะ ชีวิตของพี่วามีแต่คนรักอะ แม้แต่พี่เชษฐ์ยังรักพี่วาเลย วีสิคะแทบจะไม่มีใครรัก
ก็เพราะชีวิตของเขาอะมีแต่คนรักเขาก็เลยพยายามทำทุกอย่างอะเพื่อไม่ให้สูญเสียสิ่งนี้ไป ว่าเขาพยายามทำให้คนที่รักเขาอะอยู่กับเขาจนบางครั้งพี่ก็คิดว่า เขาก็ทำอะไรไปโดยที่ไม่ได้คิดนะ
พี่เชษฐ์พูดแบบนี้ พูดถึงพี่วาแบบนี้นี่คิดถึงพี่วาเหรอคะ
ใช่
ทั้งที่พี่วาเขาไม่เคยไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในความรักของพี่เชษเลยเหรอคะ
แล้ววีล่ะ วีคิดยังไงเรื่องสิรินกับพี่ วีเชื่อใจพี่หรือเปล่า
เชื่อสิคะ วีเชื่อว่าเรื่องของพี่เชษกับสิรินนี่เป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดอะค่ะ
นี่ถ้าเบิร์ดสิรินเขาไม่ได้หายตัวไปนะพี่เชื่อว่าวีกับสิรินอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะ
ค่ะ วีก็คิดแบบนั้นนะคะ ช้าก่อนนะคะ
คุณวีเป็นอะไรครับ มีใครทำให้ไม่พอใจหรือเปล่า
ตายไปแล้วยังจะขุดเรื่องมันขึ้นมาพูดอีกอยู่ได้
คุณวีหมายถึงคุณว่า
ทั้งวิวาแล้วก็อีสิรินนั่นแหละ ตอนกินข้าวพี่เชษพูดถึงแต่เรื่องมันสองคนน่ะ
แต่เท่าที่ผมจำได้ตั้งแต่คุณวาเสียไป คุณพิเชษชัยก็สั่งให้ทุกคนไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าคุณวีแล้วก็คุณกวินอีกนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้สะเทือนใจ
นั่นแหละที่ฉันแปลกใจ ว่าทำไมพี่เชษถึงต้องพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน